สวัสดีครับ ชาว Crazy Rabbit Biker ที่รักทุกท่าน ห่างหายกันไม่นานนะครับ กำลังค้นหาเพื่อจะทำคอนเทนต์ดีๆ กับเจ้าเวฟ 125i LED คันนี้ให้เพื่อนๆดูกัน กับจุดนี้นะครับน็อต ชายตัวล่างก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่หายไปไหน เพราะผมใช้เทปพันเกลียวพันไว้อย่างดี นี่แหละครับ แล้วบอกพวกกัน ต้องเป็นพวกกันแน่นอน ส่วนผ้าหุ้มเบาะตาข่ายก็ยังขาดเหมือนเดิมครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ เพราะถือว่า ยังโอเคอยู่ประโยชน์ใช้สอยก็ยังใช้ได้อยู่ครับ เพียงแต่มันขาดและหลุดง่ายเกินไปหน่อยเท่านั้นเอง ก็ยังเดิมๆครับเพื่อนๆ เป็นยางจุ๊บเลดแต่ยังโช้คเดิมยังไม่เป็นโอลินนะครับ ส่วนนี้ก็มีทะเบียนรถจิ๋ว แล้วก็ป้ายของ Honda รถใหญ่เขานะครับ ที่หามาใส่ เป็นพวงกุญแจแล้วนี่ก็ที่จับโทรศัพท์ครับ ยังไม่ได้ใช้สอยประโยชน์อะไรได้มา คุณลุงณเดชน์ครับ ก็ยืนให้กำลังใจอยู่ข้างๆครับ นี่ครับ วันนี้เรามาดูกันว่าเราจะมีคอนเทนต์ดีๆอะไร เกี่ยวกับเจ้า LED มาให้เพื่อนๆดูกัน นี่ครับ ไฟก็จะเป็นสีขาว อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็มันจะเป็นไฟหรี่เลี้ยวครับ เป็นยังไง นี่ครับเป็นไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพันแต่พอดับปุ๊บก็จะเป็นไฟหรี่ ซึ่งสีสันสวยงามครับ แต่ในท้องเรื่องจะเป็นยังไงต่อไป ฝากเพื่อนๆ คอยติดตามมาด้วยนะครับ นี่ไงครับ พูดไม่ทันขาดคำมาถึงแล้ว ถอดออกเหมือนเดิมครับ กับเพจนี่เลยครับ LED Power Light ฝากเพื่อนๆ กดติดตามให้เขาหน่อยนะครับ เพราะว่างานน้องเขาถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวครับ งานปราณีต ทำอย่างมืออาชีพทำที่บ้านหลังจาก ค้าขายอาหารตามสั่งหรืออาหาร ทางภาคอีสานของเรานี่แหละครับ น้องเขาจะเจียดเวลาว่างมาทำช่วงเย็น ผมก็ได้คิวแรกเลยครับ วันนี้ 5:30 นนั่นเลยครับ เจ้าสิ่งนี้แหละครับ คือพระเอกของเราในคอนเทนต์นี้ นั่นก็คือ ไฟหรี่ เลี้ยว ด้านบน ครับ ตัวนี้ก็เป็น นี่แหละครับ มาทำที่บ้านครับเพื่อนๆ ก็เลยจะมีคุณพ่อของน้องเขา นอนเล่นโทรศัพท์สบายๆนะครับ เราไม่ว่ากันนะครับ ถือว่าเป็นธุรกิจที่ทำในบ้าน หาจากรายได้ เรายอมรับเลยว่าน้องเขาขยันแล้วก็ ทำงานได้ โปรมากๆครับ ไม่มีการตัดต่อครับสายไฟเดิมเสียบซ็อกเก็ตเดิมได้ โดยรวมแล้วผมถือว่าใช้เวลามาถึง 5:30 ครับใช้เวลาทำไม่ถึงครึ่งชั่วโมง น้องเขาทำเร็วและละเอียดมากนี่ครับเพื่อนๆครับ ชี้ให้ดูว่ารถผมเพิ่งจะ 4,660 โลเองครับ แล้วเราก็มาเจอกับ คำว่ามาเจอกับตัวเองเป็นยังไงล่ะ อะไรล่ะครับที่มาเจอกับตัวเองนี่ไงครับ50 ถึง 60 เสียงดังกังวานครับ แต่พอ 80 ไปแล้วไม่ดังเลยครับชุดสีน็อตฝั่งซ้ายก็ยังอยู่ โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคครับถึงแม้ชุดสีจะดัง นี่เพจของพี่จอนนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับมีของแต่งรถมากมายเรามาต่อกันนะครับสำหรับเรื่องของเรา คือโดยรวมแล้วเนี่ยชุดสีจะดังตอนที่มัน 50 ถึง 70 ครับผมแก้ปัญหาเลยคือบิดให้มัน 80 ไปซะให้มันดังไกลๆไปเลยครับจะได้ไม่ เกิดความรำคาญอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ บอกกันตรงนี้เลยนะครับว่า จะพยายามหาวิธีแก้ไข เจ้าชุดสีตรงนี้นะครับที่ทำให้เพื่อนๆรำคาญใจกันว่ามันจะเป็นยังไง ครับ พวกกันต้องทำเพื่อกันได้ครับเดี๋ยวผมจะหาวิธีทำแล้วมาทำคอนเทนต์ใหม่ๆให้ดูเกี่ยวกับเรื่องชุดสีดังว่าเราจะแก้ไขยังไงนะครับ นี่ผมไม่ได้ขับเร็วนะผมบอกก่อนครับผมว่าขับแค่ 60 ถึง 70 ก็ยังดัง ก็ยังไงก็ให้เครดิตกับ เพื่อนๆนะครับที่บอกว่ามันดังเนี่ย มันดังเพราะอะไรผมก็ จะหาคำตอบมาให้ในเร็วๆนี้ครับ มาแล้วครับส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือพระเอกของงานในวันนี้ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวผมลองเปิดสวิตช์ให้ดูนะครับเพื่อนๆนี่ครับผม ติดตั้งเสร็จแล้วครับ จากเดิมเรามีแค่หรี่เลี้ยวธรรมดาแต่ด้านล่างแต่ตอนนี้เรามีหรี่เลี้ยวบนแล้วครับเพื่อนๆความสวยงามจะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ นี่ครับผม จะเป็นไฟเลี้ยวทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับตัวนี้จะทำให้สว่างไสวทัศนวิสัยเราดีขึ้นมากมาย รถที่มาจากด้านหน้าจะเห็นเราได้อย่างชัดเจนนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาจะกระพริบทั้งด้านบนและด้านล่าง ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นไฟสีเหลืองอำพันเช่นเดิมนะครับไม่สามารถทำเป็น สีขาวได้เพราะมันจะทำให้เราตรวจตลอไม่ผ่านนะครับผมมาดูด้านหน้ากันต่อครับนี่ครับเมื่อเราหยุดปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ค่อยๆเกิดสีขาวขึ้นทำให้สว่างมากครับ แล้วผมขับรถไปทำงานตอนเช้านะครับตี 4 ตี 5เนี่ยผมบอกได้เลยว่า ไฟสว่างสุดๆครับระหว่างทางนี่ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆลองดูนะครับแล้วนี่มาจุดที่2ครับที่ผมเปลี่ยนไฟเกียร์1กับเกียร์2เนี่ยจะเป็นหลอดไฟ10ชิปครับจะทำให้มันแยงตาของเรา มากพอสมควร แต่ ผมได้มาเปลี่ยนไฟเกียร์4น้องเขาก็เลยให้เปลี่ยนไฟเกียร์3ไปด้วย ก็คือจะเป็น หลอดไฟ8ชิปครับแสงมันจะไม่แยงตาด้านบนแต่แสงมันจะกระจายออกด้านข้าง เพื่อนๆลองดูนะครับเปรียบเทียบกันได้เลยระหว่างเกียร์1เกียร์2เนี่ยจะเป็นหลอด10ชิป และส่วนไฟเกียร์3กับเกียร์4เนี่ยจะเป็นหลอด8ชิปครับผม ก็จะโดยประมาณนี้นะครับ ซึ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยทางน้องเขาก็ไม่มองข้ามเลยนะครับสำหรับเพจ LED Power Light ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ไปติดตามเขาดูนะครับ และต่อจากนี้ไปผมก็มี สิ่งเล็กๆน้อยๆจะให้เพื่อนๆดูกันนะครับมาดูว่าเมื่อถึงเวลากลางคืนแล้วเนี่ย เจ้าไฟ LED ที่เราใส่มาเนี่ยมันให้ความสว่างไสวแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม นี่แหละครับเพื่อนๆสว่างไหมครับยังครับผมยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวรอผมเปิดก่อนนะครับ ปั๊บนี่ไงครับผมเปิดแล้วสว่างไหมครับ นี่แค่ไฟธรรมดานะครับยังไม่เปิดไฟหน้านี่พอสตาร์ทเครื่องแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆสว่างบอกเลยสว่างมากครับสำหรับสายที่กลางคืนหรือสายออกทริปนะครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆครับ สว่างระดับสายตาไม่แยงตาไม่ทำให้คนอื่น สรรเสริญบุพการีเราแน่นอนครับนี่ครับไฟที่ผมบอกว่าทัศนวิสัยดีขึ้น เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวและติดไฟหรี่เลี้ยวทั้งด้านบนและด้านล่าง ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อสักครู่ ผมยอมรับได้เลยครับว่า ไฟพวกนี้นะครับ ไม่แยงตาแน่นอนแต่สามารถ มันสาดลงไปข้างล่างเพราะเรา ทำให้ ไม่เป็นที่ข้อครหาสำหรับผู้ เพื่อนร่วมทางของเราที่สัญจรอยู่บนรถนะครับมาดูอีกทีครับว่าสว่างแค่ไหน นี่แหละครับเพื่อนๆชมกันได้เลย เท่านี้เพียงพอไหมครับสำหรับไฟหรี่เลี้ยวทั้งด้านบนและด้านล่างและเพิ่มความเร็วขึ้นมาอีกประมาณสัก 10% จากของเดิมนะครับเพื่อให้ความถี่ของไฟเลี้ยวน่ะ เห็นขึ้นเร็วขึ้นระหว่างผู้เครื่องสัญจรในรถนะครับ
จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ